ดีครับผมชื่อเด็กชายพีรพงศ์กอบแก้ว ชั้นป สองทับหนึ่ง เลขที่สอง แล้ว วันนี้ ผมทำสืบเสาะอิสระเรื่องเครื่องบินกระดาษ เชิญเพื่อนๆรับชมคลิปขั้นตอนการทำได้เลยครับ ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วเหรอครับไหนโชว์ก่อน โชว์เครื่องบิน นี่นี่โชว์ไหมล่ะโชว์โชว์ไหนแม่ดู ว้าว โอเค ไหนลองร่อนสิลูก เครื่องบินร่อนวนกลับนะครับ ว้าว